วันนี้เราจะพาไปฟังเพลงฮิปฮอปไทยที่ represent บ้านเกิดได้สุดเจ๋ง
ต้นกำเนิดมาจากยโส
ยโส VKL เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามพิสูจน์ตัวเอง และลบล้างคำสบประมาทว่าเป็นเพียงลูกตลกชื่อดัง Welcome to the South Southside เพลงนี้บอกถึงความเป็นเด็กใต้ได้ดีที่สุดเพลงหนึ่ง เล่าถึงแหลมพงเทพ สถานที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ต เมืองทอง เนม MT เป็นเพลงที่บอกเล่าถึงชีวิตของเนมตั้งแต่เกิดจนโต คนที่คุ้นเคยกับย่านเมืองทองธานี
From นครพนม
อีสานแสบรัชโย X 1 Mil เป็นเพลงที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของดนตรีแนวฮิปฮอปผสมแนวอีสาน
มหานครเมืองแห่งสวรรค์
มหานคร Thaitanium featuring ดาเอ็นโดฟิน เป็นเพลงที่บรรยายถึงกรุงเทพออกมาได้สีวิไลดุจดังเมืองเทพสร้าง ยังมีศิลปินอีกมากมายที่นำเสนอความภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเอง ถ้าชอบเพลงเหล่านี้ กดหัวใจให้เราหน่อยนะ หรือเพื่อนๆมีเพลงไหนอีก คอมเมนต์เข้ามาเลย
สุขุมวิททองหล่อ